ด้านหน้ากันบ้างนะ วิวข้างหน้านี่สวยมากเลยนะครับ ปิดนะครับเพื่อนทุกคน ทางนี้มันจะไปโผล่ตรงไหนครับ ผมไม่สู้ทางอ่ะ ทางมันโหดเกิน เป็นโคลนด้วย สำหรับใครที่แบบอยากมากางเต็นท์แบบชิลๆนะ ผมว่าตรงนี้ตอบโจทย์นะฮะ มีแบบมาเล่นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะโดดร่มเหรอ สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Trip Alone ครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนทุกคนนะครับไปที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 2:00 เนาะผมอยู่ในถนน36นะครับ ฝนก็ลงมานิดหน่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะแวะปั๊มนี้ครับ เพื่อที่จะ เติมลมก่อนนะครับ หน้า29หลัง33นะ โอเค ด้านหน้ากันบ้างนะ29โอเคด้านหน้ามัน หลุมออกไม่เยอะนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เต็มลมเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกจากปั๊มน้ำมันเนาะ เดี๋ยวผมนะครับก็จะวิ่งถนน 3702 นะครับ เป็นถนนเลียบมอเตอร์เวย์สาย 7 นะครับ เพื่อที่จะไปออกที่ถนน 361 อันนี้ผมต้องเปิด GPS ได้ละ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาสักพักแล้วนะ ก็มาถึงทางเลี้ยวนะครับ เข้าสู่ถนน 361 แล้วครับ เป้าหมายแรกของเราในวันนี้ก็คือไปเขาพระยาเดินธงเนาะ ผมคิดว่าถ้าเราไปเช้าๆนะครับ แถวๆตรงนั้นน่าจะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะเจอหมอกนะครับ ตอนนี้เราก็มาเข้ามาอยู่ในถนน 314 แล้วนะครับ เราต้องวิ่งถนนนี้ไปอีกประมาณ 4.7 กิโลนะครับ ก็เกือบ 5 โลนะ อีก 500 เมตรครับ ก็จะเลี้ยวเข้าสู่ถนน 3481 นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาประมาณ100 กว่ากิโลแล้วนะครับ เลี้ยวเข้าสู่ถนนสันติสุขครับ สังฆสันติสุข เดินทางคนเดียวก็ชิวๆหน่อยนะครับถือว่าไปถนนเส้นนี้เปลี่ยวจริงๆนะ ข้างๆนี้ก็มีอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ที่ถนนหมายเลข1ครับ ถนนพหลโยธินนะครับ อำเภอหนองแค ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:45 ฮะ อุณหภูมิอยู่ที่ 26 องศานะ ก็เย็นนะครับ อากาศเย็นกันเลยทีเดียวนะ 400 เมตรครับ เราจะเข้าสู่ถนนสระบุรีลมสักนะครับเลยประมาณ 19 กิโลนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าจะแวะเข้าเซเว่นก่อนนะครับ หาอะไรกินก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ออกจากปั๊มปตทแล้วเนาะฟ้าก็เริ่มสางแล้วนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้าสู่ถนน 3333 แล้วนะครับ อีกประมาณ 14 กิโลนะโอ้เรามาใกล้ถึงแล้วนะครับ เห็นตรงนู้นไหมภูเขานะโคตรใหญ่เลย อากาศเย็นมากเลยนะครับข้างบนนี้ 25 องศานะครับ โอเคเรามาใกล้ถึงแล้วนะครับ อันนี้ผมว่าผมมาเช้าๆแล้วนะยังมีคนแบบมาก่อนอีกอะ ถึงแล้วนะ เขาพระยาเดินธง ผมน่าจะอยู่บนนี้จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ลงมาจาก เขาพระยาเดินธงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมุ่งหน้าไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับไปเก็บวิวเก็บรูปนะครับน่าจะอยู่แถวเขื่อนไปสักพักนะ วิวข้างหน้านี่สวยมากเลยนะครับ วิวข้างหน้าเนี้ย เห็นภูเขานะ โหแบบเทือกเขาแบบใหญ่มาก สวยงามมากเลย อันนี้ก็ทางลงเขาพระยาเดินธงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาใกล้ถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะครับ ก็น่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ อีกประมาณ1 กิโลนะครับ บรรยากาศก็แบบว่า สวยดีอะปิดนะครับเพื่อนทุกคน ขออภัยปิดถนนชั่วคราวเนื่องจากสถานการณ์โควิดลองไปทางนี้ดูดีกว่ามั้ง เขื่อนป่าสักใช่ไหม อันนี้ไปเขื่อนป่าสักได้ไหมครับ ต้องไปทางนู้น ทางนี้มันจะไปโผล่ตรงไหนครับ อ๋อทางนี้ อ๋อครับของครับ โอเคนะเดี๋ยวเราลองวิ่งเส้นนี้ไปดูนะ PS ขึ้นให้ด้วย น่าจะไปได้อยู่นะ ผมไม่สู้ทางอ่ะ ทางมันโหดเกินเป็นโคลนด้วย ทางปิดอีกต้องเลี้ยว ทางนี้ เดี๋ยวผมจะไป ที่หน่วยพิทักษ์ป่าท่าลิศนะครับเรามาใกล้ถึงแล้วนะอีกประมาณ1 กิโลเมตรนะครับเราลองไปดูนะ มีคนมากางเต็นท์ด้วยนะ สำหรับใครที่แบบอยากมากางเต็นท์แบบชิลๆนะผมว่าตรงนี้ตอบโจทย์นะฮะ แต่อย่างที่เขาว่ากันนะครับก็คือไม่มีห้องน้ำนะครับ สำรวจ มีแบบมาเล่น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะโดดร่มเหรอ พลามอเตอร์อะไรสักอย่างนี่นะเดี๋ยวผมขอไปหามุมถ่ายรูปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะหามุมถ่ายรูปแถวนี้แหละ ตรงนี้ก็แบบกว้างมากเลยนะ คือแบบเหมาะสำหรับการมาแคมปิ้งมากเลยนะครับแต่ว่า นั่นแหละอย่างที่เขาว่าแหละไม่มีห้องน้ำนะครับเพื่อนๆทุกคนมาก็ต้องแบบเตรียมตัวมาให้แบบพร้อมๆนะฮะ โหลานกว้างมาก สำหรับทริปลพบุรีนะผมน่าจะมาจบแค่นี้นะครับแต่ว่าจะมีพีต่อก็คือผมจะเดินทางจากจุดนี้ครับไปที่ภูทับเบิกนะครับซึ่งผมนะครับก็ได้นัดกับพี่ไว้เนาะพี่ที่ภูทับเบิกนะตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8:30 นะครับน่าจะไปถึงเพชรบูรณ์ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3อะ